นี่ครับเตรียมรถอยู่ครับ วันนี้ลูกค้าเก่าเรานะ จะมารับ2คันเลย คันหนึ่งก็จะเป็น Speed ครับ Speed ก็คือเป็นตัวเตี้ยแต่ง จากโรงงานนะ อีกคันก็จะเป็น X Series X Series ก็จะเป็นตัวสูงแต่งจากโรงงานสีขาวเหมือนกัน อันนี้ standard เลยไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มนะสวยออกมา ตั้งแต่โรงงานเลย อันนี้ เราไม่ได้แต่งอะไรเพิ่มเลยใช่ไหมครับ อันนี้สวยจากโรงงานเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ อันนี้จะเป็นแต่งมาจากมาตรฐานโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้เป็นตัว Space Cab Speed นะคะ หรือ X Series Speed นะคะ
นี่
ตัวนี้จะ ผลิตมา
Speed คือตัวเตี้ยไม่ได้ยกสูง
ไม่ได้ยกสูงค่ะ แต่แต่งสเกิร์ตรอบคันนะคะแต่งสไตล์
นี่ครับ
X Series แบบนี้มาจากโรงงานเลยค่ะ
เป็นเครื่อง1,900ใช่ไหมครับ
อันนี้เครื่อง1,900ค่ะ แล้วก็ผลิตมา2สีก็คือสีขาวนะคะ แล้วก็อีกสีหนึ่งคือสีดำค่ะ
อ๋อ อันนี้เป็นสีขาวนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันจะโดดเด่นกว่ารุ่นธรรมดาก็คือกระจังหน้า
ตรงที่ใช่ตัวนี้จะเป็นตัว หนังสือสีแดงนะคะ ถ้าเป็นรุ่นปกตินะคะ ตัว Isuzu ค่ะจะเป็นสีเงินนะคะ เพิ่มเติม
โครเมียมครับ
ตัวกระจังหน้านะคะ แต่ง กระจังหน้าดำแดงนะคะ
ดำแดงมันแดงออกแดงคลาสสิกนะแดงเลือดหมู
เป็นแดงแดงเลือดหมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็พิเศษคือทุกรุ่นจะไม่มียกเว้น X Series คือสติกเกอร์
นี่มีตัว X อยู่
สติกเกอร์คาร์ด X นะคะ ตัวนี้จะมีทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังค่ะ
ครับ แล้วก็มีสเกิร์ตล่างเนาะ
แล้วก็ล้อแม็กค่ะ ล้อแม็กตัวนี้จะ
ล้อแม็กสีดำ
เป็นล้อขอบ 16 สีดำค่ะ
แล้วก็มีสเกิร์ตรอบคันเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ด้านข้างด้วย ด้านหลังด้วยนะ
ใช่ค่ะ
นี่ คือใครอยากได้สวยๆจากโรงงานนี่ก็ สั่งเป็น Speed ตัวเตี้ยหรือ X Series ตัวสูงได้เลยนะครับ
ถ้าเป็นตัวยกสูงค่ะพี่นัท
ครับนี่ไปดู
ตัวเนี้ย จะเพิ่ม roll bar
นี่
อันนี้คือ
อ๋อมี
ชุดสปอร์ต roll bar มาจากโรงงานนะคะ
roll bar ตัวนี้
ไม่ใช่ว่ามาแต่งเพิ่มนะคะ
นะครับ
นี่คือจากโรงงานเลยจ้ะ
ของแท้จากโรงงานนะครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่เขามีเว้นตรงไฟเบรกด้านหลังอย่างสวยเลยอ่ะ นี่นะครับให้ดู
ส่วนภายในของคันนี้นะคะพี่นัทตัวนี้จะได้เป็นตัวกุญแจ
ไหน
push start
ไปชม
ค่ะกุญแจ
พฤหัสสตาร์ทได้ไหม
อันนี้ก็คือเป็นกุญแจ push start แล้วก็
ไม่เล่นมุกเลย
ได้วันพฤหัสสตาร์ทได้ ตัวนี้จะเป็น ขอโทษนะคะ
นี่
ตัวนี้จะเป็น
อ๋อนี่ push start
ใช่ค่ะ
ครับ แต่เราต้องเหยียบเบรกด้วยเครื่องมันถึงจะติดเนาะ
ถูกต้องค่ะ แต่ถ้าเรากดอันนี้คือแค่ระบบไฟเปิดเฉยๆ
อันนี้ติดเพิ่มปะเนี่ยกล้อง
อันนี้กล้องหน้าติดเพิ่มค่ะ
อ๋อ
ลูกค้าอยากได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเบาะหนังนะคะพี่นัทตัวนี้เป็นเบาะหนังสีดำแต่
ครับ เปิดไฟเปิดไฟมองไม่เห็น
เดี๋ยว ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังนะคะ แต่ว่าเดินด้ายอะค่ะเขาจะเดินด้ายเป็นเฉพาะรุ่น X Series เลย คือเดินด้ายสีแดง
อ๋อดำด้ายแดง
ใช่ค่ะ
ออกแนวสปอร์ตนี่
ถูกต้องเนี่ยค่ะ
หุ้มเกียร์ก็ดำแดงเนี่ย
ถูกต้องค่ะ นี่
นี่ให้ดูหัวเกียร์
เกียร์ออโต้ตัวนี้จะเป็นตัวท็อปสุดเลยนะคะ
ของ X Series ตัวสูงเป็นเกียร์ออโต้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
นี่ให้ดู ลวดลายตรงคอนโซลนะครับเนี่ย มีเดินด้ายแดงตลอดเลย
ถูกต้องค่ะ ทางนี้
แล้วก็ด้านบนเพดานเป็นสีดำครับสีดำสีดำ มันก็ออกแนวแบบตกแต่งให้รถดูสปอร์ตเนาะขับขี่แล้วแบบ
ถูกต้องค่ะตัวนี้
ดูสปอร์ตมากขึ้น
จะทุกอย่างอะค่ะ มันมาจากโรงงานเลยนะคะพี่นัทไม่ได้ว่าแต่งเพิ่มเลยจ้ะ
ครับ อ๋อนี่ ติดอันนี้เพิ่มไหมกันศาสตร์
ตัวนี้ที่ติดเพิ่มมาคือตัวกันศาสตร์ค่ะ
ของโรงงานยังมี
ลูกค้าบอกว่า อยากได้เป็นพิเศษ
อันนี้ติดกันศาสตร์ มันก็มีประโยชน์ครับเวลา
เวลาฝนหน้าฝนหรือว่าอะไรเงี้ยเปิดลมนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ลูกค้า
เราจอด
complain เลยว่าต้องได้อย่างเดียวเลย
นี่
จ้ะ
แล้วเวลาเรา
อันนี้คือตัว
กุญแจ keyless ใช่ไหม
ถูกต้องค่ะ ถ้าเกิดเรามี
มีแค่กุญแจถือไว้กับตัว
ถูกต้องค่ะ มีกุญแจคือระยะห่างไม่เกิน80 เซนนะคะ เราสามารถเปิดเข้ารถได้
ก็คือมีกุญแจแล้วก็กดตุ่มนี้ปุ๊บ
ถูกต้องค่ะ
เปิดล็อกปิดล็อกได้
ใช่ค่ะ
อ๋อไปดูข้างหน้ากันครับตัวสูงนี่เฮ้ยอันนี้สวย
ใช่ค่ะ
เป็นตัวนูนขึ้นมา
คือ X Series ทุกรุ่นจะติดมาเลยค่ะ เป็นเฉพาะรุ่นเขา
อ๋อตัวเตี้ยก็มีนี่
ถูกต้องค่ะ ตัวเตี้ยก็มีค่ะ
มีสติกเกอร์นูนๆ X
แล้วก็ดำเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเป็นล้อแม็กขอบ 18
อ๋อนี่ตัวสูงครับ Max 18
ค่ะ แล้วก็ ตัวยกสูงอะค่ะ จะไม่มีสเกิร์ต
กระจังหน้าเหมือนกันนะเนี่ย
กระจังหน้าเหมือนกัน แต่ว่าตัวยกสูงอะค่ะ ตัวสเกิร์ตเขาน่ะ จะไม่ได้เยอะเหมือนตัวที่ไม่ได้ยกสูง
ให้ดูเปรียบเทียบครับ
ค่ะ
นี่ อ๋อตัวเตี้ยมันจะดูสเกิร์ตใหญ่กว่า
ใช่สเกิร์ตเขาจะรอบคันค่ะพี่นัท
ใช่
เขาไม่มีกันชนท้าย แต่ถ้าเป็นตัวยกสูงอ่ะเขาจะมีกันชนท้ายติดมาด้วย
นี่ให้ดูด้านข้างเอ้ยแต่ก็สวยนะ
ใช่ค่ะ
มันก็สวยลงตัวกับรถเขาอะ นี่ตัวสูงนะครับสเกิร์ตมันจะไม่ได้อลังการเท่าตัวเตี้ยแต่ว่า
เขา
ก็ match กับรถดีฮะ
มีด้านหลัง เขามีตรงสปอยเลอร์ด้านหลังอะค่ะ
นี่ถ้าตัวสูงก็จะมีบันไดให้เหยียบขึ้นไปด้วยนะ นี่ตัวนี้บันได
อันนี้บันไดติดมาจากตัวรถเลยค่ะ จากโรงงานเลยติดมากับตัวรถ
นะครับ ไม่ได้ใส่เพิ่มนะอันนี้
ไม่ได้ใส่เพิ่มค่ะ
อ๋อถ้าเป็นตัวเตี้ยมันจะเป็นสเกิร์ตข้างครับนี่เป็นแบบนี้
ใช่ค่ะมันจะเป็นสเกิร์ตด้านข้างอย่างนี้ค่ะ
ถ้าเป็นตัวสูงมันจะเป็นบันไดครับให้เราเหยียบขึ้นไปนั่งภายในได้ง่ายๆก็เหมาะกับรถอะฮะเตี้ยกับสูง
ค่ะ
ด้านหลังก็ไม่เหมือนกันเดี๋ยวผม
ใช่ค่ะ ด้านหลัง
ส่องเปรียบเทียบให้ดู
อันนี้ด้านหลังนะคะด้านหลังตัวเตี้ยมันจะเข้ารูปเลยค่ะ
นี่ตัวเตี้ยตัวเตี้ย Speed มันจะเป็นอย่างนี้ครับท้ายเนี่ยให้ดูด้านข้างหน่อย
ค่ะ
อ๋อมันจะแบบว่าไม่ยื่นออกมาเว้ย
เข้ารูปมารอบคันตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยค่ะ
นี่ไม่ยื่นออกมาครับ จะเป็นแบบนี้ครับ ตัวเตี้ย แล้วเดี๋ยวเรา ค่อยๆไปดูตัวสูงกันด้านหลังนะไม่เหมือนกันไม่เหมือนกันโอ้วันนี้
ค่ะ ไม่เหมือนนะคะ
ดีมากเลยมีมาให้เปรียบเทียบ
ค่ะ
นี่
อันนี้
ตัวสูงมันจะยื่นออกมาคล้ายๆเป็นกันชนด้วย
อันนี้เป็นกันชนท้ายค่ะ
นี่แล้วก็มี บันไดเหยียบขึ้นไปบนกระบะครับ
ค่ะ แต่ทุกคันที่เป็น
เพราะว่ารถมันสูง
X Series หน้าหลังสติกเกอร์มีเหมือนกันหมดเลยนะคะ
นี่ เป็นสติกเกอร์สีเทาลายกราฟิก
ใช่ค่ะ
นะครับ ปึ๊บไฟท้ายก็3ชั้นเหมือนกัน
เหมือนกันค่ะ
เดี๋ยวเราก็ รอรับลูกค้าได้ฤกษ์ประมาณ9โมงตอนนี้ยัง8โมงกว่าเราเตรียมรถอยู่นะ
ใช่ค่ะ
ด้านในก็เป็น เขาเรียกอะไรแม็กไลเนอร์
ใช่อันนี้แม็กไลเนอร์คือชุดเนี้ยมันมาจากโรงงานนะพี่นัทเราไม่ได้มาเพิ่มเลยนะ
อ๋อเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อสมบูรณ์มาเลยไม่ต้องไปแตะต้องอะไรรถเลยเนาะ
ถูกต้องถูกต้องค่ะ
ทั้งตัวเตี้ยด้วยไหมครับ
ไม่ค่ะตัวเตี้ยที่อันนี้พี่สลาแถมเพิ่ม <laughs> ตัวเตี้ยไม่มีมาค่ะ
อ๋อตัวเตี้ยไม่มีแม็กไลเนอร์ นี่
แต่แถมให้ค่ะ
จะสังเกตว่านี่ไง ไอ้คันเมื่อกี้มันเป็นลายอีซูซุเนาะจากโรงงานอันนี้ติดเพิ่มครับเป็นยี่ห้อแม็กไลเนอร์
อีซูซุค่ะ ใช่ ติดเพิ่มให้
ถ้าไม่อยากติดแบบสปอร์ตแบบวัยรุ่นนะเป็นกระบะเหล็ก pure ๆก็
ทำได้ <laughs> ไม่ต้องใส่ก็ได้
ไม่ใส่ก็ได้ ครับผม โอเคเดี๋ยวไม่รบกวนพี่สลาเตรียมรถก่อน
ได้ค่ะขอบ
เอาให้ขัดสีฉวีวรรณสะอาดเลย
โอเคค่ะ
เดี๋ยวเราถ่ายอีกทีตอนที่ลูกค้ามารับนะครับก็เป็นลูกค้ารถบรรทุกของพี่นัทแล้วก็ เป็นรถบรรทุกไม่ใช่
รถเล็กค่ะ
ลูกค้ารถเล็กของพี่สลานะครับเดี๋ยววันนี้วันที่ 30 ธันวา
<laughs> รถเล็กของพี่สลา 30ค่ะ ธันวาคม
ก่อนสิ้นปีนะครับฤกษ์งามยามดีเดี๋ยวสักครู่จะมารับรถ แล้วถ่ายให้ดูสวยๆ นะครับ นี่ครับตัวสูงครับ และ ตัวเตี้ยแม่เรียกตัวเตี้ยมันไม่เพาะเลยเนาะ
ตัวความสูงมาตรฐาน
<laughs> นี่ X Series ออกคู่ครับวันนี้ออกคู่ สวยๆเลย
ลุ้นวันที่ 2ไหมคะพี่นัท
ฮะ
วันที่2ค่ะวันที่2
วันที่2มีอะไรฮะ
วันที่2หวยออกค่ะ
อ๋อคนไทยกับตัวเลขนี่เนาะพลาดกันไม่ได้เลยนะฮะ นี่ครับโอเคพี่สลาครับเตรียมรถต่อครับ
ค่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีค่ะ
ตอนนี้ผมก็อยู่ในตัว Speed นะครับตัวเตี้ยนะให้ดูหน้าจอซะหน่อยเขาจะประมาณนี้ครับ ก็จะเน้นเป็นโทนสีดำเนาะแล้วก็มีสีแดงตัดนะฮะก็ได้อารมณ์สปอร์ตในการขับขี่นะครับ เดี๋ยวเราจะ เคลื่อนย้ายรถไปบริเวณที่จะส่งมอบลูกค้านะครับ จะส่งมอบหน้าโชว์รูมนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปสวยๆเลยนะ จอดหน้าโชว์รูมบริเวณนี้นะครับ ทีนี้เรามาขยับตัว X Series รุ่นสูงกันบ้างนะครับ นี่โอ้ภายในนะครับ หน้าจอก็จะอลังการกว่านะ เพราะว่าตัวสูงก็ราคาสูงกว่าด้วยนะครับ ก็เรียกว่าสมราคานะครับ สมราคา สตาร์ทก่อน เรียบร้อย แอร์ก็จะเป็นมือหมุนนะ ตัวนี้ตัวท็อปนะครับ ไม่ใช่แอร์ดิจิตอลนะ เกียร์ออโต้ ไปเลย เกียร์ออโต้ก็ขับง่าย ผู้หญิงขับสบาย ผู้ชายขับดี นะครับ เดี๋ยวให้รถเขาไปก่อน ลืมเอาเบรกมือลงมันร้องเตือน เดี๋ยวเรา หาทำเลจอดสวยๆนะครับ จะได้ถ่ายรูปสวยๆ ออกจากโชว์รูมเราก็จะเจอ เลี้ยวซ้ายก็เข้าบายพาสแล้วก็ไปขอนแก่นได้นะครับ Isuzu คิงยนต์3แยกปักธงชัยนะครับ นี่เวลาถอยแน่ ถอยง่ายครับมีกล้อง มองหลัง เดี๋ยวจัดแต่งรถก่อนนะ เรื่องน้ำมันหายห่วงนะครับ เราเติมให้ลูกค้าเต็มเปรี้ยเต็มถังเลยนะครับ ขับไปสบายๆหลายวันเลยนะฮะกว่าจะเติมอีกทีหนึ่งเพราะว่ารถ Isuzu นี่เน้นความประหยัดเป็นที่หนึ่งอยู่แล้ว แฝดพี่แฝดน้องเลยนะครับ ตอนนี้เรายัง แต่งรถในจุดจอดไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวกำลังดีไซน์อยู่ว่าจะจอดยังไงถ่ายรูปจะสวยนะฮะ เพราะว่าเป็นความทรงจำที่ดีนะครับในวันรับรถนะครับมีภาพสวยๆ เก็บไว้นะครับ เป็นที่ระลึกนะไปตั้งโชว์บนโต๊ะอย่างนี้นะครับ วันที่มารับรถว่าประทับใจขนาดไหนนะครับเราก็จะ จัดเตรียมเพื่อความประทับใจของ ลูกค้ากันไปเลยนะครับ ขยับตัวสปีดหน่อย โอ้คันนี้ก็น้ำมันเต็มนี่เต็มเปรี้ยนะครับเต็มเปรี้ย โอเคเดี๋ยวขยับรถก่อน ตัวเตี้ยก็มีกล้องมองหลังนะครับถอยหลังก็จะโชว์ภาพด้านหลังด้วย